Kamen Rider Machine เป็นรถจักรยานยนต์ที่ทำหน้าที่เป็นยานพาหนะของเหล่า Kamen Rider เพื่อใช้ร่วมในการต่อสู้ ส่วนใหญ่ของทุกซีรีส์จะมียานพาหนะที่สามารถใช้ในรูปแบบปกติของมนุษย์ และจะเป็นยานพาหนะในรูปแบบของ Rider Machine เมื่อเหล่า Rider แปลงร่าง Rider Machine ในช่วงยุคโชวะ มีการผลิตโดย Suzuki Harley Davidson เป็นส่วนใหญ่ และบริษัท Honda เริ่มเป็นผู้ผลิตหลักตั้งแต่ซีรีส์ Kamen Rider agito และมีบริษัทอื่นๆผลิตให้บ้างในบางซีรีส์ สวัสดีครับ About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider วันนี้อยู่กับ Rider Machine กับ J Crosser ยานพาหนะ ของ Masked Rider ยุคโชวะตัวสุดท้ายกับ Masked Rider J นั่นเองครับ J Crosser ถือว่าเป็นรถรูปลักษณ์ตั๊กแตนนะครับ ลักษณะความสามารถนะครับ J Crosser เป็นมอเตอร์ไซค์ซูซูกิออฟโรดนะครับ ที่เปลี่ยนร่างพร้อมกับ Kamen Rider J นั่นเองครับ ใช้พลังงานธรรมชาติที่เรียกว่า J Power ทนความร้อนได้ถึง 1,000 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ เหมือนกับ Z Bringer ของ Masked Rider ZO นะครับ ท่าไม้ตายคือ J Sticker Attack นะครับ ชื่อท่าไม้ตายเท่ซะไม่มีเลยนะครับ J Crosser มีความยาว 210 เซนติเมตร กว้าง 90 เซนติเมตร สูง 131 เซนติเมตร ความเร็วสูงสุด 1,330 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถต้นแบบคือ Suzuki DR 250S นะครับ สำหรับ J Crosser นะครับ ข้อมูลอาจจะมีเพียงน้อยนิดนะครับ แต่ก็อยากนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูว่า J Crosser มีสมรรถนะความสามารถอย่างไร และรถต้นแบบคืออะไร ยังไงขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปสุดท้ายของ Rider Machine ยุคโชวะ ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไงขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe About Rider ทาง YouTube ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชมคลิปแล้วชอบ ฝากกดไลค์ หากถ้าใช่ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ About Rider ของเรายังมีแฟนเพจด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Masked Rider ได้เพียงแค่เพื่อนๆกดถูกใจแฟนเพจของเรา เพื่อนๆก็สามารถอัปเดตข่าวสารและข้อมูลต่างๆได้ทาง facebook.com/aboutrider นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราว Masked Rider ตัวใด หรืออยากรู้ข้อมูลอะไร หรือต้องการติชม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider ที่คุณต้องดู